สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆคนด้วยนะครับ มาพบกันกับโค้ชแบงค์สอนออกกำลังกายสไตล์บ้านๆนะครับ วันนี้ก็มาออกกำลังกายข้างนอกนะครับ อ่า เป็นโรงเรียนที่โค้ชเคยเรียนเองนะครับ โปรแกรมวันนี้ก็คือจะเล่น เล่นอกด้านบนนะครับ อ่า อกด้านบนให้เต็มนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเล่นยังไงนะครับ อืม มาดูกันนะครับ เราก็จะมานั่งเครื่องเล่นนะครับ นั่งเครื่องเล่นก็คือว่า เราก็จะล็อกสะบักด้านหลังเนาะ แอนอกไว้ แล้วก็มือก็จะจับให้พอดีกับอกด้านบนของเรานะครับ อืม อ่า พยายามล็อกหน้าท้องไว้ด้วยนะ จังหวะเตรียมให้เราหายใจเข้า จังหวะดันให้เราใช้หลังและศอกช่วยดันนะครับ เล่นประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งต่อเซต เล่นไปเลย ห้า เซตนะครับ พยายาม พยายามเกร็งเกร็งแล้วก็ตั้งไว้ประมาณห้าวิ พยายามโฟกัสหน้าอกด้านบนด้วยนะครับ จะโดนมากๆครับทุกคน อืม โอเค พยายามบีบแล้วก็เค้นไว้ด้วยทุกคน โอเค มีเวลาว่างก็มาอัดคลิปให้รับชมนะครับ สะบักไม่หลุดนะ สิบสามครั้งนะครับผม โอเค ถ้าสะบักหลุดเนี่ย มันจะไม่โดน ไม่โดนกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ มันจะไปโดน มันจะไปโดนหลังแขน แล้วก็ไปโดนหัวไหล่ ประมาณนี้ เอาไปใช้ได้เลยเพื่อนๆทุกคน ไม่รู้ว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่า แอนอก ล็อกสะบักหลัง พยายามเอาศอก เอาศอกเนี่ย บีบหน้าอกเข้าหากัน จะโดนกล้ามอกมากๆทุกคน สังเกตดูอกของผมมันจะขยับด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ